สวัสดีครับ วันนี้ 8:30 จะออกเดินทางไปนากากอต วันนี้น่าจะเป็น วันที่ยาวไกล เพราะว่า ระยะทางประมาณ 22 กิโล น่าจะ 7 ชั่วโมง เดิน โอเค เดี๋ยว ตอนนี้ปวดตัวมาก พักไปไม่กี่วันมาเดินใหม่นี่เจ็บไปทั้งตัวเลย ตอนนี้ทางเดิน ตามถนน ก็ น่าจะไม่ค่อย ชันมากเท่าไหร่ แต่ระยะทางจะไกลหน่อย เดินไปเรื่อยๆ อากาศดี ไม่ ร้อนแล้วก็ ไม่หนาว แค่เสื้อยืด สบาย ไม่มีใครเลย เพราะ ผมตื่นสายเขาออกไปกันหมดแล้ว ทางด้านขวานี่น่าจะเป็นเขื่อนชิโซปานิตาล แต่ฝั่งนี้เป็นวิว หุบเขา สวยดีแต่ว่า ฝุ่นเยอะไปหน่อยเลยมองไม่ค่อยเห็น ตอนนี้มานั่งพัก เมื่อกี้บอกว่าจะไม่ไปเขื่อนแต่เดินอีกนิดนึงมีทางเข้าง่ายๆ ตรงนู้นคือเมื่อกี้เราอยู่ข้างหลังนู้น ตอนนี้มานั่งบนเขื่อนละ น้ำนิ่งสงบมาก ส่วนใหญ่เป็นคน Nepal มาเที่ยว เดี๋ยวไปต่อ แล้วก็รูทนี้นะครับ นี่จะเห็น จะเป็นรูทสีเหลืองขาว ซึ่งต่างกับ เราไปเดิน Annapurna Circuit จะเป็น แดงขาว แล้วก็ เส้นรองจะเป็น ฟ้าขาว แต่ที่นี่เป็นเหลืองขาว ผมว่ามันเจ๋งดีเพราะว่า ทุกเส้นที่ Nepal เขาจะมี การเขียนสีไว้แล้วก็ ตลอดทางเดินจะมีป้ายตลอดเลยทำให้แบบ เดินง่ายเดินสนุกมาก ก็ทำให้มันไม่ค่อยหลงจริงๆเรา ไม่จำเป็นต้องมีแผนที่ หรืออะไรเลย อาจจะใช้แค่ Google Map ในโทรศัพท์ก็พอ ตอนนี้ถึงทางแยก ทางโน้นน่าจะกลับไป สนาริจา ซึ่งเราไม่ใช่เราจะไป นากากอตน่าจะต้องผ่านที่บุง มันเดินย้อนขึ้นไปข้างบนอีกหน่อยแล้วก็ถึงถนนหลักก็ลงมา ตอนนี้มีร้านค้า จุดพักหนึ่งจุด มีขายชาขายขนม โอเคเลย Sometimes when you walk, it maybe feel painful, feel very tired, but every step that you walk, you got progress every one step, and it's come forward closer and closer to your goal. So you should be happy because Every step is progress. And it's not gonna be going backward. You just need to walk step by step. Even it's slow or fast, it's okay. You can go slow. Okay, enjoy. น้องใหม่ น้องดำ มาเป็นเพื่อน ไป ไป ไปแล้วฮะ ผู้นำทาง ไป นี่เขาเท่ ชุดดำสุดหล่อ โห นี่คือ ไฮบุง ว้าว ดูบ้านนี่ดิ อะไรเนี่ย อยู่หลังเดียวเลย ว่าไง หนู ไป ปิดกล้องซะแล้ว เดี๋ยวน่าจะ ขอนั่งพักที่หมู่บ้านนี้แป๊บหนึ่ง ก่อนจะลุยต่อ นี่ฮะ เป็น หมู่บ้านปลาเท้า เป็นฟาร์มปลาเท้าครับ แล้วก็เป็นรีสอร์ท เป็นร้านอาหาร ที่เขาเลี้ยงปลาเท้าไว้บนเขา แล้วก็ใช้น้ำจากภูเขา นะฮะ น้ำที่นี่น่าจะสะอาดมาก แต่ว่า ผมไม่ได้กินนะครับ เพราะว่า ไม่ได้กินเนื้อ โอเค ต้องข้ามน้ำอ่ะ มันเดินผิดทาง เมื่อกี้ เลยน่าจะ จาก 20 โลน่าจะเพิ่มเป็น 20 กว่าโล แล้วก็ไม่รู้ว่า จะเดินถึงไหม ถ้าไม่ไหวอาจจะ แวะพัก เมืองก่อนหน้า โอเคครับ สิ่งที่เห็นตลอดทางก็คือ เนี่ยฮะ ต้นกัญชง กัญชา เต็มถนนไปหมด มันเหมือนว่ามันขึ้นเองตามธรรมชาติ เขาก็ไม่ได้ทำอะไร เขาก็ปล่อยไว้มันเหมือนแค่เป็น หญ้าชนิดหนึ่งในเมือง เกือบเที่ยงแล้วครับ ก็ ยังไม่ถึงครึ่งทางแต่ใกล้ๆแล้ว คิดว่า อาจจะเที่ยงกว่า อาจจะครึ่งทางผมก็จะไปแวะกินข้าว ดันอีกนิด ตอนนี้เจ็บเท้ามาก คือ เหมือนพื้นมันแบบเราเดินทุกวันน่ะ แล้วมันร้อนด้วยอากาศ แล้วเท้าเราก็ร้อน ไอ้พื้นที่มันเคยแข็งอะตอนนี้มันนุ่ม ถ้าเหยียบก้อนหินหรือเหยียบอะไรเล็กๆ มันรู้สึก แทงเข้ามาใน เท้าหมดเลย กลายเป็นว่าต้องมากังวลเท้า เกือบตลอด ทำให้เดินยากขึ้นอีก แต่ก็ต้องไปต่อ มีคู่เดียว อีกคู่รองเท้าแตะ หนักกว่าเดิม โอเค นี่ย ดอกหญ้าสีชมพู โห บ้านนี้อย่างขลังอ่ะ มาจากดิน นี่เราเป็นทุ่งนานะ หรือว่าทุ่ง แต่น่าจะปลูกผักแทนไม่ได้ปลูกข้าว นู่น กี้เราเดินมาจากนู่น ผ่านดินสไลด์ตรงนี้ ถึงนี่ แค่นี้นะ เกือบชั่วโมง ไกลมาก หิวข้าวแล้ว ขอให้มีร้านอาหารเถอะ ไม่ถึงเมืองอะไรไม่รู้ คิดว่าต้องหาข้าวกินก่อน เพราะเขามีอยู่ร้านเดียว โอเค เดี๋ยวลองดูคิดร้านเนี้ยมีร้านเดียว ถ่ายให้ดูไม่ทัน หมดแล้ว โอ้โห ให้ข้าวประมาณ2 เท่าของไทยอ่ะ แล้วเติมอยู่ดีก็มาเติมกลับ กินไม่หมดนี่ <laughs> รู้สึกผิด กินจนไม่รู้จะเดินไหวไหม แต่เมื่อกี้พี่ Nepal เขาบอกว่า 3 ชั่วโมง ไม่ใช่แน่นอน ต่อ ว้าว นี่ร้านอาหารวันนี้ให้เยอะมาก อร่อยมาก โอเคครับ ถึงเวลา เดินต่อ ผ่านมาครึ่งทางแล้ว อันนี้คือเมืองที่เราแวะกินข้าวเมื่อกี้ คือครึ่งทางหลังจากนี้ ลุยกันต่อ ยาวๆ โอ้ เป๊ปซี่ เป็นน้ำแข็งจากคุณป้า ว้าวสดชื่น ตอนนี้ เฮ้ย อ๋อ อยู่ตรงนี้แล้ว เฮ้ย เร็วเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อกี้ตั้งว่าจะเดินแบบนี้ คิดว่าน่าจะถึงตอนเย็น โอเค อัปเดต ตอนนี้คิดว่า เท้า ด้านใต้แบบ มันถูกันอะ คิดว่าเป็นแก้วแล้วก็ เมื่อกี้มีจังหวะหนึ่งเดินแล้วมันแบบจี๊ด คิดว่าน่าจะ แตกละ ตอนนี้ก็เลยคิดอยู่ว่า มันเหลืออีก เกือบ10 กิโล อาจจะต้องหารถไป รถบัสหรือ วินมอไซค์ ไม่ไหวแน่ แย่เลย วันนี้ถึงนากากอนแล้วครับ ก็อย่างที่เห็นนะ เดินไม่ไหว เจ็บเท้า เท้าแตก ก็เลยนั่งรถมาพักที่ The Birch House Cafe and Hotel ขากระเพกเลย นี่ฮะ โอเค ดูดีนะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างใน แล้วก็ข้างนอกอันนี้ระเบียง ดูดี ไม่มีใครพักเลยเหรอ งงอ่ะเขาไปพักที่ไหนกันเนี่ย โอเคครั้งนี้ จริงๆวิวมันก็ ธรรมดา จริงๆอาจจะไม่ธรรมดาก็ได้แต่ ถ้าเราไม่ได้ไปหิมาลัยมา ตรงนี้ก็อาจจะโอเคนะ ที่พัก 1,000เมื่อวานถามเพื่อน Nepal เขาบอกว่าราคาเนี้ยถูกแล้ว ปกติ ผมก็คิดว่าอาจจะใช่ อาจจะประมาณนี้แหละมั้ง เพราะว่ามันเป็นที่ท่องเที่ยว มันจะไม่ใช่เหมือนทีเฮาส์หรือ ไป บ้านชาวบ้านที่เราเวลาเราไป trekking อันนั้นมันก็จะไม่ค่อยดี ไม่มีน้ำร้อนอะไรเงี้ย ที่นี่มันจะเริ่มมีแบบว่ามีดีขึ้นหน่อย แล้วก็ราคาก็จะ up ผมลองต่อต่ำกว่า1,000แล้ว พอไม่ได้สักที่เลยก็คิดว่า1,000ก็ได้ไม่งั้นไม่มีที่นอน นี่ก็โอเคเขาบอกมีน้ำอุ่น แล้วก็1,000เนี่ย คิดว่าเราไม่ต้องกินข้าวก็ได้นะ หรืออาจจะกินนิดหน่อย โอเค เดี๋ยวให้ดูวิวอีกรอบครับ สวยเปล่า เฮ้ย ลืม วันเนี้ย น่าจะเดินผิดทางตั้งแต่แรกทำให้มันไกลขึ้นแบบซิกแซกอะ เดินไป22กิโล เหลืออีก6กิโล เท้าผมไม่ไหวแล้ว ก็เลยต้อง เรียก รถมอไซค์แถวนั้นนะ โดนไป 1,500 ก็ซ้อนมาประมาณ 15-20 นาทีอะไกลอยู่อะ ผมว่าเผลอๆเกิน6 กิโลด้วย ไม่รู้ผมไปเดินทางไหนมาไกลมาก แล้วก็ ไอ้ซ้อนมอไซค์นี่แบบว่า ไม่ใช่สบายเพราะว่ากระเป๋ามันเอนไปข้างหลังใช่ไหมแล้วก็ มันเป็นหลุมอ่ะมันก็แบบ เหมือนเรากำลังจะหงายหลังตลอดเวลาแล้วโอ้โหมันต้องเกร็งทั้งตัวเป็น20 นาทีอ่ะมันแล้วจะเบรกพักก็ไม่ได้ เมื่อยเหมือนกันนะทรมาน แต่ดูจากทางที่มาแล้วถ้าเราเดินเนี่ยผมคิดว่า เผลอๆมาถึงเนี่ยเป็นมืดอะทุ่ม 2 ทุ่มอะเพราะผมเดินช้าแล้ว เท้าก็ไม่รู้เป็นไรอะ ยังไม่ได้ถอดรองเท้าเลยแต่ เดี๋ยวจะถอดแล้วอาบน้ำทีเดียว คิดว่าน่าจะมี แอนตาซินจ่าย นี่นะฮะ ไม่ได้ว่านะเอามือแต่ว่า Merrell เนี่ยจริงๆมันน่าจะเป็น รองเท้า แบบว่า hiking shoe นะ แต่ไม่เหมาะกับการเป็นแบบว่า backpack ไม่ใช่ backpacking shoe backpacking boot ที่มันจะ แข็งกว่านี้อันนี้มันถ้าไปใส่ hiking บนแบบป่าไทยหรืออะไรแบบระยะสั้นๆโอเคแต่อันนี้พอเราเดินย่ำไปนานๆทุกวันทุกวัน มัน เนี่ย มันอ่อนอะพื้นมันแบบ มันอ่อนเลยอะ วันนี้เหยียบหินทุกก้อนอะมันตรงข้างหน้าเท้านี่ยิ่งมาดูเนี่ยมันบางใช่ไหมตรงเนี้ย มันบาง รู้สึกทุกอันเลยแล้วมันจิ้มไปทิ่มไอ้แผลที่มันแตก โอ้โห แล้วพื้นมันเป็นหินตลอดทางไม่มีคอนกรีตอะ เอาเรื่องแนะนำถ้าเป็น backpack ยาวๆก็ซื้อ แบบพวก backpacking boot ที่มันแบบหนาๆแข็งๆแบบที่มันใส่ไม่สบายช่วงแรกแต่คิดว่าตอนหลังมันจะสบายมาก โอเคครับเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนบ๊ายบาย